กับปลาบู่ครับพี่น้องผม ปลาบู่ตัวใหญ่ๆ เหลืองอร่ามครับพี่น้องผม โอ้ย คือ พี่น้องผม ปลานิลครับ ปลานิล สองตัวเลยมื้อนี้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าย ลืมแนวแก้ครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาหากินข้าวป่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมันฮ้อนครับพี่น้อง ช่วงนี้จักเป็นจั่งใดแล้งคักแล้งแน่ ขี้ปลาก็หลายๆ พี่น้อง แต่ว่าฝนบ่ตก น้ำบ่อก็แห้งแน่แล้ว มาจอบบ่อนครับพี่น้องมื้อนี้ เตรียมพร้อมมาบักอย่างคักนี่พี่น้องเอ้ย น้ำเย็นก็มี ของแท้เฮาก็มีครับ อันบ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าแนวแก้ แนวแก้จารย์วูครับผม หวานดีอีหลี มื้อนี้พี่น้องห่อข้าวมาพร้อมนะครับพี่น้องผม นี่ ตำบักถั่วครับ ตำบักถั่วมาพร้อมพี่น้องผม ตำบักถั่ว ห่อเกลือมาพร้อม น้ำก็ห่อมาครับพี่น้องเอ้ย กระติบข้าวก็มี เอา ลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิได้กินตำบักถั่วกับปลาหรือสิได้ <laughs> กินข้าวกับตำบักถั่วพี่น้องผม เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้นเบิ่ง มันสิมีบ่อนพอได้จอบได้กี้บ่หั้นนะ ไป ขออนุญาตลุยครับพี่น้องผม พี่น้องครับ สำหรับวิธีการห้างแหนะครับ หลายคน หลายคนที่เคย จารย์วูเคยไปสอนเพิ่นมานะครับ เพิ่นห้างแหบ่เป็น วิธีห้างแหมันแตกนะครับพี่น้อง เราต้องจับมาประมาณนี้นะครับพี่น้องผม นี่ วางแขนหนึ่งโหบเข้ามานี่พี่น้องผม แล้วก็โหบเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ จับมา มาต้อมใส่กันจั่งซี้นะครับ เพื่อบ่ให้มันมัดจอมพี่น้องผม ยามหว่านไป นี่ครับ หยิบออกมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง หม่องห้วยศอกนะครับพี่น้องผม นี่ แล้วก็จับนี่ขึ้นมา แบ่งเคิ่งนะครับพี่น้องผม แบ่งเคิ่งปั๊บ เวลาหว่านนี่ หว่านโยนๆนะครับพี่น้องผม หว่านโยนๆ แล้วก็นิ้วก้อยครับ นิ้วก้อยเฮานี่ สิกอลูกไว้นำนะครับ กอลูกไว้พร้อม กอไว้จักหน่อย กะว่าลูกไปทางหน้าเบิดแล้ว เฮาจั่งค่อยปล่อยนะครับพี่น้อง งั้นไปสุดท้ายหมู่ ไปพี่น้อง ไปลุย ไปเบิ่งกัน ว่ามันสิออกสมคุยบ่นะ เรียบร้อยครับผม ใส่ไว้แล้วพี่น้องผม อุ้ย บ่อนบักใหญ่หนึ่ง ปุ้ยโลด ต้องเมียบครับ โอ้ ส่วนอยู่ครับพี่น้อง ส่วนอยู่ ดิ้นปุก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 อยู่ นี่ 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 เจอแล้วพี่น้องผม ปลานิลครับ โอ้ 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 ปลานิลครับพี่น้องเอ้ย มีแต้ม มีแต้ม นี่ครับผม ห้าวเอาครับ มีฮอดปลาบู่ครับผมพุ้นนะ โอ้ ปลาบู่ตัวบักใหญ่หนึ่งหาบ่เห็นครับ เอา ผ่านครับ มื้อนี้ได้แล้วสวยแท้ นี่ครับผม พี่บูครับ เด็ดเด็ดเด็ด ปลานี่ โอ้ย ป่นแซ่บเลยพี่น้อง เอาครับผม อันนี้เอาไป <coughs> กี้ให้ลูกน้องครับ แมวหลายครับ อยู่เฮือนแมวหลาย นี่ก็ปลาตอง โอ้ บาดนี้บ่ผิดหวังนี่พี่น้อง ได้ตั้งว่าสี่ตัว เอา ขออนุญาตหว่านอีกจักบาทสองบาทก่อนพี่น้อง จั่งสิมากี้ จั่งใดก็ได้กี้แท้ละมื้อนี้ เอา ขออนุญาตครับผม มีตึกๆ คือกันครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้องผม เจอกบ <laughs> โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน นี่ครับผม ถืกกบครับ อุ้ย แหผืนนี่ดูดกบอีหลีพี่น้องผม เอามาตึกสามเทื่อแล้ว ถืกกบทั้งสามเทื่อครับผม โอ้ ตัวบักใหญ่เลยดิ เอา เฮาบ่เอาครับพี่น้องผม สิปล่อยให้มันออกแม่แพร่ลูกให้มันไข่เบิดก่อน ไป ครับพี่น้องผม หลังจากไฟเริ่มได้ที่นะครับ นี่ ปลาวัตถุดิบนะครับพี่น้องผม เอา โรยเกลือจักหน่อยพี่น้อง โรยเกลือจักหน่อยนะครับ ของแซ่บฝั่งหนองอีกแล้วครับ เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาทาเกีย ปลาเผา เครื่องเผาเครื่องจี้แหละพี่น้องผม อุ้ย โอ้ย บ่อยู่ พี่น้องผม จี่ปลาบู่ โอ้ ย่าง จักสิเป็นย่างหรือเป็นเผาเป็นจี่ละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเมนูเด็ดครับพี่น้อง มื้อนี้ เอา ฝั่งหนองเลยเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปลาย่าง ปลาจี่ ปลาเผาโห กระไดนะครับพี่น้อง อู้ นี่ ตำบักถั่ว ตำมาเองกับมือพี่น้องผม เอา ลวลงจากบาตร เอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำแดงจึ่งขึ่ง โอ้ย แนวฮองโต๊ะก็บ่มีพี่น้องผม เอานี่ละฮอง นี่ กับปลาบู่ครับพี่น้องผม ปลาบู่ตัวใหญ่ๆ เหลืองอร่ามครับพี่น้องผม โอ้ย คือ พี่น้องผม ปลานิลครับ ปลานิล เอ้ย สองตัวเลยมื้อนี้ เอา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมา กับข้าวเหนียวท่านแม่ห่อให้ <laughs> ท่านแม่ห่อให้มา อิ่มว่าท่านละว่า โอ้ย กินหมดปานนี้ก็ลอยไปวันบักปุ้งเลยพี่น้องผม มาครับมา มาแซ่บมานัวนำกัน ลองเบิ่งจักคำ โอ้ย บ่อยู่เนาะ ฉุกเฉินพี่น้องเอ้ย ฉุกเฉิน จ้ำน้ำมึงกันนะ บ้า แบบแซ่บ อันนี้ก้างที่เอามาให้ลูกน้องครับ เบิ่งตอนบักถั่วจานโว บ้า ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง ฝนก็สิมาพอฝน อุ้ย ฮ้อน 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 ข้าวติดมือครับพี่น้อง เล่นดินหลายก็ได้ งมปลาแหหลายก็ข้าวติดมือ ก็ซ่างเถาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศลูกทุ่ง ลูกทุ่งครับผม โอ้ ปลานิลก้างหลาย ว้า สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าย ลืมแนวแก้ครับพี่น้องผม โอ้ย โอ้ คำใหญ่โพดคำนี้ เนื้อหวานดีครับพี่น้องผม สดๆ ใหม่ๆ โอ้ ปิ้งบักอบผลเลยพี่น้อง ขมเจ้าๆ เลย บีปลานิล บ่ใจดอกพี่น้องผม บ่ ปลาบู โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ตีนผุออกมา โอ้ย โอ้ย ท่อนหางครับ อื้อหือ เปื่อยดีครับพี่น้อง มา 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 โอ้ ฟ้าฮ้องครับพี่น้องผม เอาพี่น้อง งั้นได้ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะ จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับ กับวิถีชีวิต หาอยู่หากินครับพี่น้องผม ขอจัดการมันแล้วเรียบร้อยก่อน เรื่องฝนสิตกฝนอะไร อายุมั่นขวัญยืนครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย โชคดี โชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม